สวัสดีครับ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่า ร่างกายของคุณมันตึงไปหมด บ่าแข็ง กรามแน่น หรือมีอาการปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงเยอะแยะมากมายนัก เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความกดดัน และความคาดหวังมากมาย จิตใจของเรามักจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวในอดีต หรือความกังวลในอนาคต จนเราหลงลืมไปว่า ร่างกายของเรานี่แหละครับ คือพื้นที่แรกที่เก็บสะสมความเครียดทั้งหมดเหล่านั้นไว้ มันเหมือนกับร่างกายของเราเป็นฟองน้ำที่ซับซับเอาความรู้สึกไม่สบายใจ ความกลัว ความโกรธ ที่จิตใจเราสร้างขึ้นมา และเมื่อมันอิ่มตัวถึงขีดสุด มันก็เริ่มส่งสัญญาณออกมา ในรูปแบบของอาการเจ็บปวด ความตึงเครียด หรือความไม่สบายทางกายต่างๆ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้คุณสามารถสแกนและปลดปล่อยความเครียดที่ซ่อนเร้นอยู่ในกล้ามเนื้อ และทุกส่วนของร่างกายของคุณได้ ในเวลาเพียง 90 วินาทีต่อครั้ง และใน 10 นาทีข้างหน้านี้ ผมจะพาคุณดำดิ่งไปสู่การทำความเข้าใจ และฝึกฝนเทคนิคนี้อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้คุณสามารถกลับมาเป็นนายของร่างกายและจิตใจของคุณเองได้อย่างแท้จริงครับทำความเข้าใจ กลไกของความเครียดและบทบาทของร่างกาย คุณครับ เพื่อที่จะปลดปล่อยความเครียดได้อย่างแท้จริง เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันทำงานอย่างไรในตัวเรา ความเครียดกับการตอบสนอง สู้หรือหนี หรือ fight or flight นะครับ ในระดับพื้นฐานเมื่อเราเผชิญกับภัยคุกคาม ไม่ว่าจะจริงหรือคิดไปเอง ร่างกายของเราจะเข้าสู่โหมด สู้หรือหนีครับ ฮอร์โมนความเครียดเช่น คอร์ติซอล อะดรีนาลีน จะถูกหลั่งออกมา กล้ามเนื้อจะตึงตัวเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ หัวใจเต้นเร็วขึ้น การหายใจตื้นขึ้น นี่คือกลไกเอาตัวรอดที่วิวัฒนาการมาเพื่อบรรพบุรุษของเราที่ต้องหนีเสือหรือสู้กับสัตว์ร้าย แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ภัยคุกคามของเราไม่ใช่เสือแล้วครับ แต่มักจะเป็นอีเมลจากเจ้านาย การจราจรติดขัด หรือใบแจ้งหนี้ ซึ่งเราไม่สามารถสู้หรือหนีได้จริงๆ ผลก็คือ ร่างกายของเราถูกกระตุ้นให้เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่มีการระบายพลังงานนั้นออกไป ทำให้ความตึงเครียดสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อของเราอย่างเรื้อรัง โดยที่เราไม่รู้ตัว ความเชื่อมโยงระหว่างกายกับจิต หรือ Mind Body Connection นะครับ ร่างกายและจิตใจของเราไม่ใช่สิ่งที่แยกออกจากกันนะครับ แต่เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน ความเครียดทางจิตใจจะแสดงออกทางกายเสมอ เช่น ปวดหัว ปวดคอ ปวดหลัง ปวดกราม ปวดท้อง ในทางกลับกัน เมื่อเราสามารถผ่อนคลายร่างกายได้ จิตใจของเราก็จะผ่อนคลายตามไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ครับ การทำบอดี้สแกนจึงเป็นการใช้กายเป็นประตูในการเข้าถึงและเยียวยาจิตครับ การมีสติหรือ mindfulness คือกุญแจครับ เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แต่คือการนำสติกลับไปรับรู้ถึงความรู้สึกในร่างกายอย่างตั้งใจครับ บ่อยครั้งเรารู้สึกชากับร่างกายตัวเอง ไม่ได้สังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่ร่างกายพยายามจะบอกเรา การทำบอดี้สแกนคือการกลับไปฟังเสียงของร่างกายอีกครั้ง ด้วยความเมตตาและไม่ตัดสิน คุณครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ผมอยากให้คุณเตรียมพื้นที่และตัวคุณเองให้พร้อม เพื่อที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการสแกนร่างกายนี้ หาที่ที่คุณจะรู้สึกปลอดภัย และไม่มีใครรบกวนได้ในอีกประมาณ 10 นาทีข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นบนเตียงนอน บนโซฟา บนเสื่อโยคะ หรือแม้แต่บนเก้าอี้ที่ทำงานก็ได้ครับ ขอแค่ให้คุณสามารถนั่งหรือนอนในท่าที่สบายที่สุดได้ ถ้าคุณนอนให้หงายหน้าขึ้น เหยียดแขนและขาออกไปเล็กน้อย วางมือหงายขึ้นด้านข้างลำตัว ถ้าคุณนั่ง ให้หลังตรงสบายๆ แต่ไม่เกร็ง วางเท้าราบกับพื้น วางมือบนหน้าตักอย่างผ่อนคลาย เป้าหมายก็คือ ให้ร่างกายของคุณอยู่ในท่าที่รู้สึกมั่นคงและสบายที่สุด เพื่อที่สมองของคุณจะได้ไม่ต้องกังวลกับการทรงตัวครับ ปิดเสียงรบกวนทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ปรับอุณหภูมิห้องให้สบาย อาจจะหรี่ไลท์หรือปิดไฟ เพื่อลดสิ่งกระตุ้นทางสายตา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้จิตใจของคุณกลับมาโฟกัสที่ภายในได้ง่ายขึ้น ก่อนเริ่มต้น หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วตั้งเจตนาในใจเบาๆว่า ฉันจะใช้เวลาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เพื่อเชื่อมต่อกับร่างกายของฉัน เพื่อปลดปล่อยความเครียดที่ซ่อนเร้นอยู่ในกล้ามเนื้อ และทุกส่วนของร่างกายของฉัน และเพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง การตั้งเจตนาจะช่วยนำทางจิตใจของคุณให้มุ่งไปยังเป้าหมายที่ชัดเจนครับ เรามาเริ่มบอดี้สแกน 90 วินาที คุณครับ นำทางช้าๆนะครับ เอาล่ะครับ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆหลับตาลงอย่างแผ่วเบา หรือถ้าไม่สะดวกก็มองต่ำๆไปที่พื้นก็ได้ครับ นำความรู้สึกตัวมาสู่ลมหายใจของคุณ หายใจเข้า รู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ปล่อยวางทุกสิ่งออกไปพร้อมกับลมหายใจ หายใจเข้า และหายใจออกตามธรรมชาติของคุณ แค่เฝ้ารู้ ตอนนี้เราจะเริ่มต้นการสแกนร่างกายอย่างรวดเร็วใน 90 วินาที ให้ความใส่ใจของคุณเป็นเหมือนลำแสงที่ค่อยๆเคลื่อนไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย นำความใส่ใจมาที่บริเวณหน้าผาก รอบดวงตา และกราม ลองขยับเล็กน้อยแล้วผ่อนคลาย ปล่อยให้มันนิ่มลง ปล่อยให้ความตึงเครียดคลายตัวออกไป หายใจเข้า และหายใจออก ปล่อยมันให้คลายออกไป ขยับความใส่ใจลงมาที่ลำคอและหัวไหล่ ปล่อยให้มันทิ้งตัวลง สังเกตดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่นบ้าง แล้วหายใจออก ปล่อยมันไป จากนั้นไปที่แขนทั้งสองข้าง มือและนิ้วมือ รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่ไหลลงไปสู่ปลายนิ้วมือ ปล่อยให้มือของคุณเบาสบาย นำความใส่ใจมาที่หน้าอกและท้อง รับรู้ถึงการขยับของลมหายใจที่หน้าท้อง ปล่อยให้ช่องท้องของคุณนุ่มลง คลายความกังวลที่อาจจะซ่อนอยู่ ขยับลงไปที่บ่าหลังส่วนบน กลางหลัง และหลังส่วนล่าง สังเกตความรู้สึกที่กระดูกสันหลังของคุณ ปล่อยให้มันผ่อนคลายไปกับพื้นหรือเก้าอี้ และสุดท้ายนำความใส่ใจมาที่ขาของคุณ ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า ไปจนถึงฝ่าเท้าและนิ้วเท้า ปล่อยให้ขาของคุณหนักอึ้ง และผ่อนคลายไปกับพื้น ยอดเยี่ยมครับ ตอนนี้ให้คุณนำความใส่ใจทั้งหมด มาสู่ร่างกายของคุณทั้งร่างกายในขณะนี้ รับรู้ถึงลมหายใจที่ไหลเข้าและออก สังเกตความรู้สึก ความเบาสบาย หรือบางจุดที่อาจจะมีความตึงเครียดอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ขอให้ยอมรับมัน หายใจเข้า และหายใจออก ปล่อยมันให้คลายตัวออกไป เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆ ขยับนิ้วมือ นิ้วเท้าเบาๆ แล้วค่อยๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ ครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการเดินทาง 90 วินาทีสู่ภายใน หลังจากการสแกน คุณอาจจะรู้สึกเบาขึ้น โปร่งขึ้น หรือบางคนอาจจะรู้สึกถึงจุดที่ยังมีความตึงเครียดอยู่ ไม่ว่าประสบการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ขอให้ยอมรับมัน ลองใช้เวลาสัก 2-3 นาที ในการเขียนสิ่งที่สังเกตเห็นลงในสมุดบันทึก เช่น ฉันรู้สึกคอที่เคยตึงกำลังผ่อนคลายลง หรือจิตใจสงบขึ้น การทำเช่นนี้ช่วยให้คุณจดจำและเชื่อมโยงกับประสบการณ์ได้ดีขึ้นครับ เคล็ดลับเมื่อคุณจดบันทึก อะไรก็ตามลงไปในสมุด มันคือคำสั่งของคุณ ให้คุณใช้คำที่เป็นบวก ตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณยังรู้สึกปวดหัวอยู่ ให้ใช้คำที่เป็นไปในทางบวก เช่น กล้ามเนื้อสมองของฉันกำลังผ่อนคลาย หรือฉันกำลังดาวน์โหลดพลังจักรวาลลงมา อยู่เป็นต้นครับ เมื่อคุณฝึกฝนจนชำนาญแล้ว คุณสามารถขยายเวลาการสแกนได้ตามต้องการ จาก 90 วินาที เป็น 5 นาที 10 นาที หรือ 20 นาทีก็ได้ครับ หลักการยังคงเดิมครับ แค่ให้เวลาในแต่ละส่วนของร่างกายมากขึ้น ให้คุณได้หายใจเข้าไปในบริเวณนั้น และหายใจออกเพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดออกไป คุณสามารถลองใช้สีในการจินตนาการได้ครับ เช่น หายใจเข้านำแสงสีทองเข้าไปในบริเวณที่ตึง และหายใจออกนำความเครียดสีเทาหรือสีดำออกไป เมื่อจิตใจวอกแวก หรือ dealing with distractions แน่นอนครับว่าในระหว่างการสแกน ความคิดก็จะผุดขึ้นมา จิตใจจะลอยไปที่อื่น นี่เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งครับ เมื่อรู้ตัวว่าจิตใจลอยไปแล้ว ให้แค่รับรู้มัน ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องตัดสินตัวเองว่าฉันทำได้ไม่ดีพอ แค่หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วนำความใส่ใจกลับมาที่ส่วนที่คุณกำลังสแกนอยู่ ทำเช่นนี้อย่างอ่อนโยนและเมตตาต่อตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้งที่คุณดึงสติกลับมา นั่นแหละครับคือการปฏิบัติที่แท้จริง การหายใจคือสะพาน Breath is the bridge ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงความตึงเครียดในส่วนใดของร่างกาย ให้ใช้ลมหายใจเป็นสะพานเชื่อมไปที่นั่น จินตนาการว่าคุณหายใจเข้าไปยังบริเวณที่ตึง และหายใจออกเพื่อคลายความตึงนั้นออกไป ลมหายใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีติดตัวอยู่เสมอครับ คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงด้วย เทคนิค Body Scan 90 วินาที ไม่ได้มีไว้สำหรับแค่ช่วงเวลาที่คุณนั่งสมาธิเท่านั้นครับ แต่มันคือเครื่องมือที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทุกช่วงเวลาในชีวิตครับ ตรวจสอบร่างกายสั้นๆ ระหว่างวัน หรือ Mini Body Check-ins ในระหว่างวัน คุณอาจจะตั้งนาฬิกาเตือนทุก 2-3 ชั่วโมง แล้วใช้เวลาแค่ 15-30 วินาที ในการสแกนร่างกายอย่างรวดเร็ว คุณรู้สึกตึงที่ไหนบ้าง บ่า คอ กราม เมื่อรับรู้แล้วก็แค่หายใจออกเพื่อผ่อนคลายครับ การทำแบบนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ความเครียดสะสมจนกลายเป็นก้อนใหญ่ ก่อนเริ่มกิจกรรมสำคัญ before important tasks ก่อนเข้าประชุม ก่อนเริ่มทำงานที่ใช้สมาธิ ก่อนการสนทนาที่ละเอียดอ่อน ใช้เวลา 90 วินาทีในการสแกนร่างกาย เพื่อดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และทำให้จิตใจปลอดโปร่งครับ ก่อนเข้านอน เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการช่วยให้หลับสบายขึ้นครับ ทำ body scan แบบขยายผล 5-10 นาทีบนเตียง ปลดปล่อยความเครียด และความคิดที่ค้างคาใจ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ เมื่อรู้สึกท่วมท้นหรือวิตกกังวล when overwhelmed or anxious นี่คือปุ่มรีเซ็ตฉุกเฉินครับ เมื่อรู้สึกว่าความคิดและความกังวลมันท้าโถมเข้ามาจนท่วมท้น ให้หยุดทุกอย่างแล้วทำ body scan มันจะช่วยดึงคุณกลับมาสู่ความจริงแท้ ที่ร่างกายของคุณกำลังอยู่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้ อย่าลืมนะครับ ร่างกายของคุณคือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ้านที่แท้จริงของคุณ และคุณมีอำนาจในการปลดปล่อยความตึงเครียด และกลับมาเชื่อมต่อกับมันได้ทุกเวลา การทำ body scan ไม่ใช่แค่เทคนิคผ่อนคลาย แต่มันคือการเดินทางสู่การตื่นรู้ คือการกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของตัวเอง และเมื่อร่างกายและจิตใจของคุณผ่อนคลายแล้ว คุณจะพบว่าปัญญาญาณและความสงบสุขที่แท้จริง จะปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ ผมอยากจะท้าทายให้คุณลองนำเทคนิค Body Scan 90 วินาทีนี้ ไปใช้เป็นประจำทุกวันอย่างน้อย 7 วันติดต่อกันดูนะครับ แล้วกลับมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับ คุณรู้สึกแตกต่างกันอย่างไร คุณค้นพบอะไรใหม่ๆในบ้างในร่างกายของคุณ การแบ่งปันของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนนักเดินทางคนอื่น ๆ ได้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และอยากให้คนอื่นได้สัมผัสความสงบภายในเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ ขอให้ร่างกายและจิตใจของคุณเปี่ยมไปด้วยความสงบสุขและความเบิกบานครับ สวัสดีครับ